ท่านในยามฝนตกกันด้วยนะฮะ คงชุ่มแฉะกันน่าดูเลย ดึกๆอย่างนี้ หวังว่าจะมีคนมาดูนะ สวัสดีฮะ วันนี้วันที่ 25 กันยายน พ.ศ. 2565 ณ เวลา 4 ทุ่ม เป๊ะๆอย่างนี้ เราก็เข้ามาดู คลิป คู่เดือดกันนะ พาดูคู่เดือดเป็น EP ที่ ตอนแรกก็จะไม่ทำเป็น EP หรอกจะทำไปเรื่อยแต่เดี๋ยวมันไม่เป็นนี่ไง ทำ playlist ไว้เผื่อคนอยากดู โอเค ซึ่ง ขอบคุณที่ลงทางเข้ามาดูด้วยนะ วันนี้เราจะพาดูคู่เดือด วันนี้ผมจะ นี่ก็เป็น deck เชื้อราที่ผมจัดนะ ซึ่งลองเอาไปเล่นแล้วก็งอกหงอย งอกหงอยน่าดูเหมือนกัน ถามว่า deck เน้นอะไรดูดิ เอามอเตอร์มาเพื่อลงลาแต่ไม่ได้ลงสักครั้งเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ถ่ายกัน ซึ่งวันนี้เราจะไปดูพาดูคู่เดือด ดีกว่า อย่าเสียเวลาไปดูคู่แรกกันเลย อันนี้ไม่มีเน่า ผมเจอแรกอันไหนผมกดดูอันนั้นไม่มีนะ อันนี้น่าจะมีมั้งแหละ นะอ้าวไม่มีคนนะ โอ้โหเสียเวลากดออกก่อน มันต้องมีสักคนให้เราดูสิ เราอยากดูคู่เดือดอยู่แล้วอ่ะนี่น่าจะมีว่ะมันต้องมีบ้างแหละแหม เฮ้ย จะไม่มีคนเล่นแบบปกติเลยเหรอถามจริงแล้วฝนตกเขาไม่กล้าเล่นกัน ว่าสัญญาณมันไม่ดีใช่ไหม โอ้7/7นี่มันต้องมีคนบ้างแล้วอ่ะแหม ไหนเขาดูหน่อยเถอะ เนี่ยคุณออกัสนะฮะคุณซุยอะไรไม่รู้เหมือนกันอ้าว มาก็หายไปเลยที่กดดูคู่เมื่อกี้โอ้อดออกรายการนี้เลยบ้าบอ เป็น ฟอร์ตี้บรอยนะฮะคุณฟรูทนะไปดูว่าหน้ายูกิกันหน้ายูกิ จะไม่พาเดือดกันตอนนี้นะฮะ นี่พยายามจะหาคู่ดีๆนะแต่มันไม่มีให้เลือกเลยวะ มาดูคู่ฟ้าประทานกันดีกว่า เข้าได้ก็ได้ดูเข้าไม่อ้าวเออเลยชิบหายเวน แน่นอนฮะคนจะตั้งใจทำอะไรมันย่อมมีอุปสรรคเป็นเรื่องปกติและธรรมดา ซึ่งฝนตกขนาดนี้ เราจะได้ดูคู่เดือดของวันนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ว่า คงอดดูแน่ๆ หมุนติ้วเลยอ่ะในกูอ่ะฝนตกอย่างหนักเลยอ่ะ หยุดก่อนได้ไหมเจ้าฝนน้อยเจ้าฝนน้อยก็มา
Yu-Gi-Oh! Duel Links!
พูดที่พูดเรื่อยเปื่อยเนี่ยไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ คนเดียวยามฝนตกอย่างนี้ คนทั่วไปคนปกติอาจจะ หิ้วกระดอไปกินเหล้ากินเบียร์กันอยู่ที่ไหนสักที่หรือไม่ก็ถอกกระดอนอนกันไปแล้วซึ่ง ผมยังมานั่งเล่นเกมโง่ๆ ที่ไม่มีวันชนะอยู่นั่นอีก เช่นเดิม วันนี้ ก็บอกกี่ครั้งบอกไปแล้วนี่ว่าพาดูคู่เดือดยังไม่เข้าคลิปเลยนะ3 นาทีแล้วไอ้เหี้ยคนกดปิดคลิปไปแล้วมั้ง โอ้โหมันจะไม่มีใครให้กูดูเลยเหรอเฮ้ยมันต้องมีบ้างเลยไหม โอ้โห my god โอ้โห my god คืออะไรกันผมจะดูอะไรก็ไม่ได้เลยเหรอ ฮะ ค้นหาห้องได้นะ ถ้าคอมผมแรงกว่านี้อีกสักนิดนึงอาจจะ ไลฟ์สดเล่นด้วยก็ได้อะแต่ตอนนี้ แค่ซับยังไม่ขึ้นยังไม่มีตังค์ยังไม่มีอะไรเลยในชีวิต บอกมันแล้วกัน แค่47มันน่าดูดิ ต้องมีคนบ้างแล้วป่ะโอ้โหไม่มีเลยอ่ะ เฮ้ยใจเย็นนะ ฉันยังรอคนอยู่นะ คืออะไรฟิลเตอร์นี่คืออะไรอะ คลาสสิก เป็นพอยเทอร์ดูเอลนี่อ๋อสามารถสร้างห้องได้ตามอันนี้ใช่ไหม เป็นรีวิวเกมรีเวน เอ้ยอยากดูคนเล่นเฮ้ย อยากพากให้เนี่ย3 คนใน 5ทำไมไม่มีคนเล่นเลยอะแปลกจัง เราจะดูวันไหนได้ว่า มีคนกำลังเล่นอยู่อะรู้ป่ะ 1-1นี่ไม่น่ามีคนนะต้อง2 คนขึ้นไปป่ะมันถึงจะมีคนเล่นอยู่ โอ้จะพาดูผู้เดือดเลยไม่เห็นอะไรเลยอะ เฮ้ย 4/7 มีคนเล่นหน่อยแล้วป่ะเออ ไม่มีเดี๋ยวกูลงไปเล่นเองเลยนะเอ๋ เพื่อไม่มีจริงๆฮะไหนลองพูดอ๋อไม่ได้กูเป็นคนดูนี่หว่าโอ้โห อ๋อพาดูผู้เดือดวันนี้เราไม่เจออะไรเลยนะ เวรกรรมจริง อัปเดตก่อนนะ มาน้อย ไปดู คู่ที่มัน <laughs> โชว์ให้ดูก่อนแล้วกันนะมา คู่นี้ดูแล้วได้เพชรนะ เป็นโอ้โหเวล18กับเวล18เท่ากันเคทีครับหรือเปล่า เป็นคุณตำรวจนะคะ เจ้ามาร จูไดฮะมันชื่อว่าอะไรวะจูไดร่าง ด้านมืดเนี่ย จำไม่ได้เหมือนกันนะ ดูเอล อะ สปีดก็ได้นะสปีดเลยแล้วกันมอกัส2ใบ จู ไดใช้แพนดูรัมเด็กอะไรวะเนี่ยไดโนมิโดโนไม เป็นเด็กที่ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ว่าจะมีคนเอามาเล่นส่วนใหญ่จะเจอแต่โอ้โหน่าเกลียดมากเลยฮะ คนตำรวจนี่น่าเกลียดมากเลยใช้แต่กับดักขี้โกงโอ้โห ก็ ขี้โกงไม่ต่างกันเลยอะโอ้เป็นเด็ก Neo Space นะ หยิบเด็กกันกับหนักไอ้เด็กโอ้โหไม่ใช่ละไอ้สัตว์มันเลดอายชัดๆเลยอะ ลงเลดอายมาอย่างนี้โอ้ my goodness ลงเด้งกับขึ้นมือตีสวม คุณไดโนไมต์จะชนะได้ไหมไดโนไมต์เนี่ย ผมก็อยากดูเด็กนี้เหมือนกันนะว่าโทรขึ้นเขาจะเลยไลฟ์แค่ไหน ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของแพนดูลัมปกติเลยนะลงได้เยอะเฮ้ย โจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงเหรอ โอ้สังเวยไดโนไมต์ ในเธอที่ใช้เอฟเฟกต์การ์ดใบนี้สามารถโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงโอ้ การ์ดใบนี้สามารถโจมตีได้เหรอ อีกครั้งใน battle phase แปลว่าโอ้โหสรรพคุณเหลือร้ายฮะเจอไหมเลเวล5ดาวตัวนี้ ไอ้หยาโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรง ตัวพลังโจมตี 2,500 คุณไม่เอ่ย เหมือนเด็กที่ผมเคยเจอเลย เด็กนั้นมีชื่อว่า Super Heavy Samurai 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 อะ ไม่รู้ว่าไปดูพาดูคู่เดือดได้หรือยังอะ ส่วนใหญ่เด็กแปลกๆก็เล่น มันจะโหด ส่วนใหญ่นะ ซึ่งเพราะอะไร เราไม่เคยเจอและเราไม่รู้คอมโบการ์ดเขา นั่นแหละอะ เพราะคนส่วนใหญ่จะเจอ deck เดิมๆเขาก็จะ deck มาแก้ทางแบบเดิมๆซึ่ง ไม่สร้างสรรค์ฮะ บอกแค่นี้เอง8 นาทีแล้วกูยังดูไม่ได้เลย เฮ้ย2 5 2 5เนี่ยโอ้โห มันไม่เล่นกันเลยเหรอเอ้ยดู คุณเหมียวเหรอคุณเหมียวปะทะอะไรคุณเหมาคุณเหมียวคุณอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้เห็นอ่านชื่อ MAU เป็นยูกิ ทันฟาโรปะทะชาร์จ วาเรียน วาเรียนได้แล้วก่อนแต่แบ็คเมจิเชียนมาเต็มหน้าเลยอะเป็นคุณ ไม่เอาไม่เอาคุณแมวคุณแมวอ่ะผมเรียกคุณแมวเล่นคุณเมาคุณแมว ถ้าคุณไอรอน Y44 นะฮะ
I summon a monster from my
44
Come on
คุณซ้าย
Special summon.
แมวเล่นเป็น
Play this.
ประกันน้ำแข็งนะ
Summon a monster.
ไอซ์บาเรีย เป็น deck เก่าแล้วนะเนี่ย แต่มันมีการ์ดใหม่มาฮะ ซึ่งทำให้ ขี้โกงมาก การ์ดใบนี้อยู่ทุกยุคทุกสมัยจริงๆอะไอซ์บาเรีย
A monster. With that,
ลงมาเป็น ไบโอเน็ก ไบโอเน็กสามารถทำให้ การ์ดกลับขึ้นมือได้
All right. I summon up my
ฝั่งยูกิคุณไอรอน Y14 เล่นเป็น deck อะไรเอ่ย ชิรานุอิ
I set
ดูเรื่องเลยฮะ
I set this card face down.
การ์ดสามใบฮะ
Turn is done.
จบ turn
It's my turn.
บริโอเน็กนี่ เป็นเอฟเฟกต์ turn ละครั้งหรือ ยังไงอะ หรือมันเชนเลย น่าจะเป็น turn ละครั้งหรือเปล่าอะ ประการน้ำแข็ง synchro รู้สึกว่าจะเอฟเฟกต์ค่อนข้างโกงเกือบทุกใบเลยนะ
Activate my monster's effect.
deck มันก็เรียกพวกเยอะพอสมควรเลย
Here goes.
จะเล่าไว้เลย
I activate
ออฟบารี
monster's effect.
ลงอัศวินบาเรีย อัศวินไอบาเรียมาแล้วก็ปากกาน้ำแข็งมา นี่เป็นมน จี้ปากกาน้ำแข็งขึ้นมือนะ เมื่อกี้
I activate my monster's effect.
ใช้เอฟเฟกต์อะจะ return การ์ดกลับขึ้นมือแล้ว off the hand แล้ว ยังไงเอ่ยฮะ เดี๋ยวเล่นเป็น deck ที่ meta นะ meta เลย meta สมัยใหม่ปะทะ meta สมัยก่อนนะ ซึ่งชิราโนอิก็อดีต meta ฮะ meta เมื่อ2 ปี 2 ปีที่แล้ว
I reveal my face
แต่โดน nerf มานี่ก็ มันก็โหดอยู่นะ ถ้าคนจัดเรียงดีๆ แต่ว่าคนนี้น่าจะเป็นคนเล่นที่เล่นนานมาแล้วนะ เล่นชิราโนอิ ชิรานุอินี่เป็น deck
From my hand,
ภาคไหนเหรอ
I activate my
ไม่รู้เหมือนกันนะ
spell.
ใครรู้เมนทีผมถ้าเอาจากการเดาของผมนะ ซิงโพใช่ป่ะ
This will work. I special summon a monster.
ผมว่าไม่ภาค6ก็ภาค
You to shreds.
3อะ ภาค3เห็นแบบว่าไม่เห็นอะ น่าจะเป็นภาค6หรือเปล่าชิรานุอิน่าจะเป็นภาคของ
Here goes.
ภาคเรนนะ
I synchro summon a monster.
เรน ภาคริงหรือเปล่าฮะ ไม่เคยเห็นเลย เกิดอาการค้าง
I
เกิดอาการค้างนั่นนี้
monster's effect.
พากไม่เป็นเลย ก็อ๋อผมดูเลย Glider อ๋อ
I expected you.
เอาตัวเวิร์มมา
I use my face down card.
แล้วเหรอ
My continuous trap activates.
โดนเอเลี่ยน มา โดนโซ่ผนึกมารไปเอฟเฟกต์ไร้ผลเกือบแล้วควบคุมแล้วไม่ล่ะ ยังไงฮะ ตอนนี้ชิโร่นุอิใช้แต่กับดักสามัญขัดอย่างเดียวเลยนะ ผมยังไม่เห็นเขาแผงฤทธิ์เลย
I activate a spell card.
ซึ่งส่วนใหญ่ตอนนี้เป็นคุณเหมียวคุณแมวอ่ะคุณเรียกคุณแมวแล้วกัน คุณแมวชาติ เป็นถ้าผมสะกดผิดอะไรก็มิ้นมาแล้วบอกได้นะ เป็นฝ่ายบุกอย่างเดียวเลยนะ นี่จะคุณไอรอนวาอะไรเนี่ยอาโรมี่เหรอ
From my hand,
ไอรอนวาย44 ไอโรมี่อ่ะผมเรียกไอโร
I activate a spell card.
มี่เลย จะเป็นฝ่ายตั้งรับนะ ฝ่ายกันบอร์ดอย่างเดียวเลย ซึ่งยังไงนะรู้ คุณช้างเขาจะบุก อย่างเดียวเลยฮะณจะจุดนี้เขาจะอัญเชิญ monster มาได้อีกหรือเปล่า
This will work. I summon a monster.
โจมตีก็ไม่ได้ฮะ นั่นนะ เป็นทางเลือกที่ดีฮะ จะ synchro ลง3หัวหรือเปล่าอะ แต่กับดักถ้าเป็นหลุมพรางแล้วก็ จะยุ่งเอาได้นะ คุณช้าง อัญเชิญ synchro ฮะ
Come on out.
synchro เจ้าข้าง
I synchro summon a monster.
3หัวแน่นอนฮะ ชื่ออะไรวะ3หัวเกราดอสเหรอ เกราดอสนั่นปลาไอเวน ฟรี อ้าวไม่ใช่ เด็กอะไรวะเนี่ย
I activate my monster's effect.
เลวินอส คอคอดากอน อ๋อเด็ก อะไรเนี่ยไอชิทีเหรอ ไอชุนตี้เหรอไม่รู้เหมือนกันเด็กอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเล่นว่ะ ไม่เคยเห็นด้วย แต่น่าจะเอาเอฟเฟกต์มาเอื้อฮะ เอฟเฟกต์เมื่ออัญเชิญ
I end my turn.
กับเอฟเฟกต์
Here I go.
ไวใช่ไหม quick effect
My turn. I draw a card.
คุณสามารถทิ้งการ์ด2ใบ
All right.
เพื่อเลือกการ์ดใน สนาม 1 ใบและทำลายใบ
I summon a monster in attack position.
นั้น อ๋อ เป็นเอฟเฟกต์ที่ดีนะ แต่ทิ้งการ์ด2ใบเลย ไอ้คำว่า quick effect นี่คือยังไงฮะ ใช้ turn ไหนก็ได้เหรอ หรือยังไง
But now, I activate my monster's effect.
ฮะ เอ้ยจริงๆด้วย โอ้เพิ่ม500ทำลายการ์ดบนมือ ทิ้ง2ใบเพื่อทำลาย1ใบ โอ้ Quick Effect นี่คือใช้ได้ทุก turn ทุกเมื่อทุกเวลานะ ซึ่ง น่าจะเป็นการ์ด UR หรือเปล่าว่าเอฟเฟกต์อย่างนี้ค่อนข้างโกงน่าดูเหมือนกัน แต่ก็แลกด้วยการ์ด2ใบที่ลงสุสานถามว่า
Let's battle!
มันเสียไหมมันผมว่าไม่เสียนะเอฟเฟกต์มันมีการ์ดหลายใบที่ใช้เอฟเฟกต์ในสุสานนะ ซึ่งถ้าลงการ์ดใบนี้มาได้ก็ เอื้อนะ
Here we go.
ถือว่า
Attack with a monster.
เอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะ
My turn is done.
โกง
Here I go.
เลย
It's my turn.
โดนตีกลับ มานะเมื่อกี้
I draw.
ใช่ไหมเนี่ย ซามูไรสเกลตีกลับมา
I activate a spell card.
เอฟเฟกต์ซามูไร สเกลนี่คืออะไรเมื่อตายแล้วเรียกใช่เปล่าหรือยังไงครับทำไมไม่ตีกันสักที มีการกลับขึ้นมือฮะ ไม่ผลของ แต่ไปนี้ จากสุสานออกมาเกมไป
I'll play this. I summon a monster.
ใครดูผมก็สังเกตมุมซ้ายนะผมจะจิ้มเพราะมันไม่มีเคอร์เซอร์เมาส์ขึ้น ผมก็จะจิ้มให้ดูรูปตัวนี้ตีโดยตรงได้ปะ ตีโดยตรงได้นะมันกลายเป็นนี้ไงแล้วสนามเลเวล2 monster ทุกตัวสามารถโจมตีศัตรูเล่นโดยตรงได้
I activate my monster's effect.
ซึ่ง แน่นอนฮะเอาไปเล่นกับเด็ก ท่าน้ำแล้วก็เวทมนต์ผิวสนามไอ้นี่ได้ฮะ
This will work. I special summon a monster.
อะไรวะ ทุ่งหญ้าทุ่งนาโอเค ถ้าน้ำที่ต่ำกว่าเลเวล2ก็สามารถ เพิ่ม LP 1,200 เลยนะ เอ้ย LP บ้าอะไรเพิ่ม point เพิ่ม attack point 1,200 ซึ่ง ค่อนข้างโกงฮะเด็กกบก็เล่นกัน โกงนะเมื่อก่อนผมเจอกบนี้ผมก็รำคาญน่าดูเลยพลิกไงพลิกใหม่เด้งกลับที่มือแล้วก็เอ็กซีแล้วก็ตีกู แม่งโคตรน่ารำคาญเลย
With that,
รู้ว่า รู้สึกว่าคู่นี้
I end my turn.
จะนาน เหมือนกันนะ
Here I go. My turn. I draw a card.
ซึ่งก็ มีผมมาดูคนหนึ่ง
I set this card face down.
แต่เขาไม่รู้ หรอกว่าเขาจะได้ออก รายการช่องของผมเนี่ย
Let's battle.
และไม่ ได้ขออนุญาตที่อะไรหรอก
Here we go. My monster attacks.
แอบถ่ายแอบถ่าย นี่ อุ้ยตัวซิงโคทำไมตาย ง่ายจังเลยอ่ะ
My turn.
เน้นเอฟเฟกต์อย่าง เดียวเลยเรื่องยังไงอ่ะตัวนี้
I draw.
ดาวอย่างเยอะเลยนะฮะอ๋อคุณ500ทำการบนมือถ้าการบนมือเยอะก็พลังเยอะใช่ไหม ถ้าเด่นๆมันเลยนี่ก็คือ นี่แหละมั้งเอฟเฟกต์2อย่างข้างล่างนี่ น่าจะเด่นๆเลย
Come on out.
เป็น monster ที่มีเอฟเฟกต์ ถึง 3 อย่างในตัวเดียวถือว่าโห
I summon a monster.
แต่ดาวค่อนข้างเยอะไปหน่อยแต่ถ้าสมัยนี้ก็ไม่เกี่ยวฮะลงง่ายผมถือว่าลงง่ายฮะ ผมลืมดูบนสนามไปเลยฮะ เขาเรียกออกมาถึง3ตัวแล้ว
The land and sea merge into a new life form.
เอ็กซิสอ่ะ ที่มาแล้วฮะ
Number 30.
ของชาร์กมาแล้วนัมเบอร์37 โฮปโฮเวน
Time to battle.
สไปเดอร์ชาร์ก
Attack, Spider Shark!
ไปแล้วฮะเปิด ฉากโจมตีแล้ว
Hope Woven Dragon Spider Shark's effect
คุณแมว มาดูชิราโนอิฮะ ตอนนี้ชิราโนอิผมยังไม่เห็นแผนลิสต์เลยนะ โดนขัดไปแล้วก็ ใช้แต่กับดักสามัญนะ ดูฮะ มาดูกันฮะ ศึกตัดสินเมตายุคเก่ากับยุคใหม่ ใครจะเป็นฝ่ายชนะ โอเค คลิปนี้นี่คู่นี้เด่นๆกันเลยฮะ โดนพลาโซอิกคว่ำไป
I end my turn.
แต่ turn หน้าถ้ามันได้หงายมันก็จะพังงาดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง turn นี้เราจะเห็นศักยภาพของ คนที่เล่นยูกินะฮะ คุณไอโรมี่ 44 ลงมาฮะ ชิราโนอิ synchro มาแล้วซามูไรสก้าตัวนี้ ตัวหลักของ deck นี้เลย เพราะจะ synchro ต่อไปอีกรอบหนึ่ง ตัวใหญ่มาป่ะฮะ 2008มาป่ะ ไอตัว 12 ดาวอ่ะ ผมยังเข็ดอยู่เลยตีผมเฉยอะงง 5,500 ชิราโนอิลดพลังฮะ ซึ่งไม่มีกับดักด้วย จบใน turn เดียว สุดยอดไปแล้วฮะ ชิราโนอิเป็นฝ่ายชนะฮะ meta ยุคเก่า ยังไงก็เก่ากว่ายุคใหม่ โอเค หายไปเลย ไม่เคยหุ้นขึ้นมา หายไปนานกับกาลเวลา เหมือนเขารู้ว่ามีคนแอบดูเขารีบกดออกไปเลย <laughs> โอเค เรามาดูคู่ต่อไปว่าจะมีให้เราดูหรือเปล่าในวันนี้ ปกติผมก็จะ ลง2คู่อยู่แล้วนะ โอเคฮะ เป็นคุณ QC โคริกนะฮะ คุณคิดเซดองกิ ผมขี้เกียจอ่านชื่อผมจะเรียกเป็นชื่อตัวละครเขาแล้วกันฮะ ถือว่ารู้ก่อนผมเข้าไปดูแล้วกัน ผมพูดแล้ว เป็นคนที่เล่นยูกิกับ เรจิ มา คุณ QC เซริกอยู่ฝั่งเรจินะ
Witness what's beyond.
คิดซิงดองกิอยู่
If you are a true duelist, I expect nothing.
ฝั่งยู กิ โอเค มาเป็นแพนดูรัมเลยอะ skill
I'll set a card.
น่าจะเป็น deck ดีๆของเขาหรือเปล่าคุณเรจิ
My turn. I draw a card.
ยูกิทำไงฮะ
I set a card.
ล็อกคัดหนึ่งใบจากอันเชิญ ไซเบอร์ดราก้อนคลอเป็น deck ไซเบอร์ดราก้อนอย่างชัดเจน
My turn is done.
กาสักดาตั้งแต่ turn แรกกันเลยทีเดียวเชียว คุณเลจิก็เป็น deck ดีๆนะ ซึ่งตรงไปตรงมาคุณเลจิ
I end my turn.
คุณยูกิก็ ตรงไปตรงมาเหมือนกันนะ แต่น่าจะใช้เอฟเฟกต์ skill เกี่ยวกับยูกิสักอย่างแน่ๆ ไม่งั้นไม่เอายูกิมาใช่ไหม <laughs> เป็นการ์ดชุบชีวิตนะชุบชีวิตไซเบอร์คลอเพื่อใช้การ์ดนี่หรือเปล่าฮะ เป็นมนต์ฉับพลันแบบนี้นี่ ไซเบอร์โรดฟิวชั่น แน่ๆเลยฮะ
All right.
เอฟเฟกต์เรียกไซเบอร์ดรา
I special summon a monster.
ก้อน ใช่ไหม จะเป็นการถมสุสานหรือเปล่าอะ เพราะถ้า2ตัวก็โจมตีได้เกือบตายเลยนะ แต่ถ้าเขาลง คิมิคาร่าเลมเพกดราก้อน ใช่ไหมมันจะ 2001 เอง สามารถโจมตีได้3ครั้ง ถ้าเราลงไอตัวแรกคิมิล่าตัวแรกนี่โจมตีได้จำนวนวัตถุดิบเลยนะ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะลงตัวไหนแต่ถ้าเขาลงตัวนี้เขาจะทำลายเซตการเซตได้ซึ่งเอฟเฟกต์ก็ค่อนข้างโกงนะ เราใช้การเสริมพลังก็สามารถตีตัวนี้ตายได้นะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนนะ ซึ่งคู่นี้ก็เป็นคู่สุดท้ายที่เราจะพากย์ในวันนี้ แล้ว
Now's the time.
เพราะผมขี้เกียจ พูดแล้ว
I summon a monster in attack position.
พูดมา20กว่านาทีบ้าบอคนบ้าอะไรพูดนานขนาดนี้
My turn is done.
ไม่มีคนบ้าอะไรพูดคนเดียวได้ นานขนาดนี้นะ
It's my turn. I draw.
แต่ผมไม่ได้แคส <laughs> ไม่ได้เล่นเองด้วยนี่แหละผมไม่รู้ความรู้สึกหรอก
I set the pendulum scale.
แต่ผมพอจะพากย์ได้อยู่ ใช้ skill 4ลงมานะเป็นตัว
I activate Triple D Doom King Armageddon's pendulum effect.
อาร์มาเกดดอนนะ เสริมพลังฮะ
I'll set a card.
500ไป800
Battle!
500บ้านเลยบ้าบอ
The best you could do wasn't.
เอ้า ไม่มีอะไรเลยโอ้โหไม่เหลือเลยฮะถ้าดู พูดแต่ตัวนี้
If this was a
ไปนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะมาดูพูดแต่วันนี้ ไปครับ